สวัสดีเพื่อนนะครับชาวแฟนโยกังวันนี้นะครับผมจะไปล่าบอสนะ โอเคนะครับก็ลุยกันเลยนะครับใครที่เข้ามาดูก็ดูกันไปแบบเพลินๆเลยนะครับ จะมีอาธรรมไหม เฮ้ยไม่มีเอามีเว้ยมีอาธรรมเอาต้องเล่นแล้วนะครับนี่คือการล่าบอสนะครับมาถึงก็ต้องใส่เลยนะครับมาถึงก็ต้องใส่เลยมาถึงก็ต้องใส่เลย มาถึงก็ต้องใส่เลยเอาดิเอาดิ 16,000 ไม่ล่วง 16,000 ไม่ล่วง ล่วงไม่ล่วง 24,000 ไม่ล่วงเลือดเท่าไหร่ 21,000 ล่วงนะครับมาครับอ่ะไปครับ มาเอ้ยเว้ยมามีตัวเอาดิเอาดิลุยครับเอาเฮ้ยเริ่มนัวแล้วครับนี่ฮะ นี่คือการนี่นะครับ29,000 ล่วงครับมาฮะ ขอเดือดเลยนะครับล่าบอสก็ต้องมีแบบนี้นะครับว่าอธรรมเขาก็จะมาล่าเหมือนกัน เราก็ต้องสู้กับสัตว์ล่วงครับไม่เป็นไร นะครับพวกเราไปไหนหมดวะเนี่ย โอเคเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมเซตหมอก่อนแป๊บหนึ่งนะครับผมขออนุญาตเซตหมอแป๊บหนึ่ง มารับตี้ด้วยนะมารับตี้ฮารินนะครับ มาโอเค เดี๋ยวหมอรีเก๊กแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ดูกันไปแบบเพลินๆเลยนะครับวันนี้ เอาโนโฮนะครับมาล่าบอสนะครับ รอบสองหลัง2 ทุ่มหลังวอเสร็จแล้วนะ วอแยกนะครับ โอเคนะครับ เราก็จะไปลุยกันเลยนะครับมาครับมานี่ไงนี่ไงปปายาก้าใช่ไหมอ่านถูกปะวะ นี่ไงนี่ไงอย่าเพิ่งผมยังไม่ได้เปิดนี่นี่หว่าผมลืมไอ้สัตว์เอ้ยเอาโถโดนบอสตีนะครับ 30,000 กว่าอันติบอสมั้ง น่าจะอันติบอสนะครับ โอเคผมกดเสริมดี 5,000 ก่อนนะครับพอเราตี 07 เราต้อง เพิ่มความดีนะ โอเคนะครับไปลุยกันไปแบบยาวๆครับวันนี้นี่ไงนี่ไง นี่ไงพวกมาแล้วเว้ยพวกมาแล้วเว้ยมาแล้ว 28,000 ล่วงครับมาดีครับ ก็มาดีครับก็มาดีครับก็มาดิไปไหนอย่าเพิ่งเล่นแม่ผมดิอย่าเพิ่งเล่นแม่ 40,000 ล่วงครับอย่าเพิ่งเล่นแม่บอกว่าอย่าเพิ่งไปไหนไปไหน โหโดนล่วงไปก่อนครับไม่เป็นไรครับลุยกันแบบ ลุกสู้ลุกสู้เลยนะครับไม่ยอมครับวันนี้ นานๆทีมาได้ออกมาสีสันอย่างนี้มีเวลาว่างๆ 92,000 ล่วงครับนี่ไงเอาหน่อยแม่ เอาหน่อยแม่20,000 ล่วงครับมาดิ 24,000 ล่วงครับ ล่วงไปดิล่วงไปดิอย่าเพิ่ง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  อย่าเพิ่ง เอาอีกแล้วไปเล่นแม่อีกแล้วเหรออย่ามานี่มานี่ล่วงแล้วโดนแม่สอยครับ นี่ไงนี่ไง หมอนแม่งก็เยอะ 21,000 ล่วงครับเอาว่ะเอาว่ะนะครับ เอาว่ะ มันจะเป็นบอส map ของยอนบิกานะครับคือมันถ้ามันตายเนี่ยเราก็อาจจะมีโอกาสได้ประดับเพราะมีคนเขาได้ประดับกันนะครับคนก็เลยมาแย่งกันตีนะครับมันจะเกิดหลัง2 ทุ่มป่ะถ้าผมจำไม่ผิดอ้าวโอ้อยู่นู่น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 ตีดิตีดิ ตีดิ 23,000 ล่วงครับมาฮะ นี่ไงนี่ไง ปานออกแต่โดน
You're never gonna make it, you're not good enough.
มอนอย่าพึ่งดิอย่าพึ่ง
There's a million other people with the same stuff.
นี่ไงล่วง ไปดิครับล่วงไป
You really think you're different, man, you must be kidding.
ดิมาแล้วครับ
Think you're gonna hit it, but you just don't get it.
มาแล้วฮาลงฮาริ นมาแล้วนะครับ
It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo.
เอา เฮ้ย
You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more.
เอา
Who the fuck are you to tell me what to do?
โอ้ไปดูหน้า จอหมอแป๊บเดียวเอง
I don't give a damn if you say you disapprove.
แต่เอ้ยโดนมอน
I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon.
ตีไม่ได้กดแหวน พ้นเหี้ย
And I'll do it cause it's what I wanna fucking do.
โคตรหยาบเลย
Cause all these opinions and all these positions, they come in millions, they blocking your vision.
ไม่เป็นไร ครับไม่เป็นไร เดี๋ยวผมเซตหมอ แป๊บนึงนะ
But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power as long as you're
พอดีเดี๋ยวเอา ตัวพี่เข้ามาตีด้วยไงโห 15,000 โคตรโคตรซวยเลยนะครับไม่เป็นไร โอเคเดี๋ยวเราไปนี่ก่อนนะครับเร่งแดง เราต้องเร่งแดงก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวใจนี่ตีเขาไม่ตาย เร่งแดงแป๊บนึง หลอดแดงใกล้เต็มแล้วล่ะเราก็ตีไปเรื่อยๆนะ ก็ดูกันไปแบบเพลินๆเลยนะครับล่าบอสแมปนะครับยอนบิกานะครับเซิร์ฟ07มันก็ต้องหวดกันแบบนี้นะครับ ธรรมดา เรากดเสริมดี 5,000 ไปนะเดี๋ยวมาดูกันวันนี้จะได้ดีเท่าไหร่หรือจะเสียเท่าไหร่นะครับ โอเคไปลุยกันต่อครับข้างแล้วอ่ะผมแดงแล้วโอ้เริ่มมาว่ะเฮ้ยเริ่มมาว่ะเริ่มมาเริ่มมาอย่าพึ่งนี่ไงนี่ไงนี่ไงขอบอสที่นี่ไง 33,000 ล่วงไปหมอนี่ไงล่วงไปอีกหนึ่งตัวนี่ไงตัวนี้เอาดิก็มาดิครับก็มาดินี่ไงนี่ไงไม่แตกแตกไปแล้วนะ ครับ
You ain't gonna make it, you ain't never ever gonna break it.
นี่แม่ อย่าพึ่ง
You can never beat them and they're better than you face it.
แม่อย่าพึ่ง
Thinking that they give a damn, you're not thinking straight, kid.
กด แม่ 48,000 ล่วงครับแม่
Y'all, they don't give a damn, you got what I'm saying?
ก็แม่ดิมา
I'm not fucking playing, I'll give it to you straight, man. There's too many others and you're not that great, man.
บอสไม่ต้อง ตีแล้วตอน นี้ตีแต่คนอย่างเดียว
Stop what you're
โอ้โหโดน ulti บอสโดน
making.
บอสตีนะครับ 33,000 ที่เห็นเมื่อ
Everybody here knows that you just
กี้
I don't wanna hear it anymore. I don't wanna hear it anymore. All these fucking thoughts, they are not what I need anymore.
อ่ะโอเค นะครับผมเหมือนผม ลืมอะไรปะวะ
I'm about to shut the motherfucking door on all you broke ass haters with your heads in the clouds, talking out loud so proud.
รีบมา ด้วยนะครับเพราะว่าเขาเริ่มตี กันแล้ว เหมือนจะกดยาไม่ครบหรือเปล่า
You better shut your goddamn mouth before I do more speak out.
ไม่มั่นใจเหมือน กันอ่ะโอเคไม่เป็นไรอ่ะโดนเรียบร้อยครับโดนเถาวัลย์ครับ
It's about to head south.
ผมเล่นยาป่าไม่ค่อยเป็นนะ โอเคไปลุยต่อครับ ลุยต่อฮะไม่เป็นไรครับนี่ไงนี่ไงล่วงไม่ล่วงอ่ะล่วงไม่ล่วงอ่ะเอาดิสู้ก็สู้เมื่อกี้มี2ทำไมตานี้มา4แล้ว 23,000 ล่วงครับหมอฮิวเหรอ 41,000 ล่วงครับแมยูจิน 36,000แล้วก็ล่วงไปตัวนี่ไง 22,000 ล่วงครับนี่ไงมาอีกทีนึงแมยูอย่าพึ่งอย่าพึ่งอ๋อแมยูล่วงไปแล้วนี่ไงนี่ไง นินมาบานเลยล่วงไปอีกหนึ่งตัวนี่ไง 35,000 ล่วงครับเอาดิมาดิก็มาดิครับก็มาดิครับเอาดิ นี่ไงผมล่วงครับไม่เป็นไรฮะแลกกันไปครับโนโฮมันดีตรงปานออกนี่แหละ มันตายหลายตัวถ้ามันโดนนะ นี่ไง 23,000 ล่วงครับปะปายก้าใช่ปะนี่ไง 14,000 ไม่ล่วงนะครับ
ก็
นี่ไงนี่นะครับเอาดิเอาดินะครับดูเอา นะนี่ไง 45,000 นะครับมาฮะ นี่ไง 40,000 ไอ้ไม่ล่วงครับไม่ล่วง 21,000 เลือดเท่าไหร่วะ ผมล่วงไปแล้วนะครับ 33,000 ล่วงครับ 12,000 ล่วงครับ 22,000 ล่วงครับมาฮะโอ้โหโดนใบคราวนี้โดนทั้งใบ โดนทั้งเถาวัลย์เลยว่ะเฮ้ย เอาเรื่องว่ะ นี่ไง 47,000 ก็เอาดิล่วงไปดิ 25,000 ครับมาดิจะเถาหรือจะวันอะไรก็มาดิครับ 27,000 ล่วงครับนี่ไงเกิดตายเกิดตายลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา ล่วงครับ 40,000 ครับโดนนินหมุนไม่เป็นไรครับนี่ไปกันแม่ก่อน นี่ไงไปกันแม่ก่อน 20,000 ไม่ล่วง 26,000 ล่วงครับมาฮะ เขาเริ่มมาเยอะแล้วอะ ไม่เป็นไรกี่คนเราก็สู้เรามีอยู่แค่3ตัวเองนะ มีตอนนี้มีแมยูจินนะฮะเอ้ยมีแมแล้วก็ มีฮารินแล้วก็มีโนโฮตัวผมนะครับตอนนี้ ลุยลุยดีครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวตัวพี่จอนมาด้วยตัวหนึ่งนี่หว่านินโอเคได้อยู่โหติดลบ 15,000 โคตรซวยเลยกดแหวนพ้นกดยันพ้นก่อนมันโดนมอนตีเมื่อกี้ผมไปดูหมอไงหน้าจอหมอรับเขาตี 26,000 ล่วงครับ 26,000 ล่วงไปแล้วฮะลุยครับมาดิโอ้โหล่วงครับไม่เป็นไรครับแลกกันไปอ้าวโนโฮมาว่ะโนโฮมาว่ะเขาเอาโนโฮมาแล้วนะครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมไปนี่ก่อนนะ <coughs> ไปเล่นข้างก่อน นะครับเราข้างเสร็จเราค่อยบุกรัวๆนะครับไม่ยอมครับเราไม่สนใจบอสครับสนใจแต่คนครับชั่วโมงนี้บอกเลยบอสเป็นปัจจัยรองครับ วันนี้คือกะมาเดือดเดือดกับคนเลยนะที่ยอนบิกาอ่ะโอเคผมน่าจะข้างละ โอเคครับไปวาร์ปครับลุยฮะมาตัวเนี้ยมาไปไหนไปไหนไปไหนปปายาก้าไปไหนอย่าพึ่งอย่าพึ่ง10,000ไม่ล่วง อย่าพึ่งล่วงไปตัวนู้น อย่าพึ่งอย่าพึ่ง 23,000ล่วงครับนินถอยก่อนถอยก่อนนินอย่าพึ่ง ลุยดิลุย ลุยดิ 16,000ไม่ล่วงผมล่วงเองไม่เป็นไรครับ ดูกันไปแบบยาวๆครับวันนี้โคตรเดือดผมบอกให้ 23,000ล่วงคู่ครับกับ 49,000ครับแม่หลอยแม่หลอยบอสฟรีเอาล่วงไปแล้วแม่นะครับน่าจะโดนแม่เราสอยป่ะนะครับนี่ไงผมก็ตีบอสบ้างดิแม่เกิดตีแต่บอสไว้ไม่สนใจคนเลยเอาแม่ก่อนเราต้องเอาแม่ก่อน นี่ไง 33,000กับ 26,000ล่วงครับหมอนก็เยอะเหลือเกินนะครับ 30,000ล่วงครับมาฮะ เอาอย่าพึ่งอย่าพึ่งมาอยู่ไหนวะอยู่ไหนแม่ล่วงไปแล้วสัตว์โดนอันติบอสโดนบอสตีนะครับ 33,000อ่ะไม่เป็นไรเรากดแหวนพ้นเรื่อยๆไม่เป็นไรไม่ต้องไปหวงมันนะครับแต่ตอนนี้ผมติดลบไปแล้ว 15,000 17,000ไม่ล่วงครับ 17,000ไม่ล่วงครับมาฮะนี่ไงดูกันไปแบบยาวๆเลยครับวันนี้มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิ ตีธรรมดาอีก ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ 22,000 ล่วงครับนี่ไง 34,000 ล่วงครับมาดิก็มาดิ 63,000 ล่วงครับมาเกิดขึ้นมาเกิดขึ้นมานี่ไงนี่ไง บอกเลยโอ้โหโดนล็อกขาโดนแหลกหมดแล้วล่วงครับไม่เป็นไรฮะ เราได้ดีมา 1,000 แล้วนะครับผมกดไป 5,000 นี่เราได้ความดีมา 1,000 แล้วนะครับดีเลยนะครับมาเหมือนปั๊มดี 20,000 ล่วงครับมาครับมาขึ้นแบงค์บนขึ้นแบงค์บน เราก็ตามมาได้ไม่เป็นไรนี่ไงนี่ไง บอกแล้วนะ อย่า 30,000 ล่วงไปแล้วครับตัวนู้นครับ โคตรเดือดเดือดกว่าสงครามฝ่ายอีกเดือด 30,000 ล่วงครับมาดิเรียงคิวกันมา 18,000 ล่วงไปแล้วนะครับนี่ไง 20,000 ล่วงครับตามแมยูจินครับกันให้ดีครับแมยูแรงนะกันได้ก็ดีนะครับนี่ไงเขาตามแต่แมยูเห็นมันเขาตามแต่แมยูนะอย่าพึ่งอย่าเอาแม่ผม 21,000 ล่วงอีกตัวนึงอีกตัวนึงหลบอย่าพึ่งหลบแม่อย่าพึ่งแม่ไอสัตว์เอ้ยตีธรรมดานี่ไง 28,000 แต่แม่เราก็ล่วงไม่เป็นไรครับเฮ้ยเริ่มมาว่ะเขาเริ่มมาเราก็เล่นดิมาดิมาดิ นี่ไงนี่ไงนินเหรอถอยถอยถอยแล้วตีถอยแล้วตีกูตีได้แล้วเนี่ย 40,000 ล่วงครับตัวนู้นครับ 5,000 ถอยก่อนโดนแล้วล่วงไปแล้วครับไม่เป็นไรครับเอาใหม่ฮะ โคตรเดือด 38,000 ล่วงครับมานี่ไงโนโฮเหรอ 37,000 ล่วงครับโนก็โนเขาไปเอาโนมาเราก็สู้ดีครับโอ้โหโดนล็อกขาอีกแล้วครับไม่เป็นไรครับ ล่วงไปแล้วครับไม่เป็นไรครับมาขอเพลงแบบเดือดๆเลยนะวันนี้โดนบอสตีไปแล้วโดนบอสตีไปแล้วเราก็ บอสเบิร์ดไม่สนใจโดนล็อกอีกแล้ววะเฮ้ย เริ่มแดงเถือกแล้วว่ะแดงบานเลยว่ะ มาจากไหนกันวะเนี่ยหลายตัวแล้วนะ ไม่เป็นไรอ๋อผมลืมกดยันชอนอูกดให้หมดครับมีอะไรกดให้หมดครับ นี่ไงนี่ไงลุยครับลุยไปดิลุยไปดิ มาน้อยก็ไม่เคยกลัวไม่เคยกลัวอยู่แล้ว 31,000 ล่วงไปดิ 33,000 ล่วงครับแต่ผมก็ล่วงด้วยฮะ ไม่เป็นไรครับมาขอแบบเดือดเลยครับเดือดเลยใส่กันแหลกครับใส่กันแหลกมา ไม่เป็นไรครับแตกฮะโอ้โหเยอะว่ะแดงเถือกแล้ว10เป็น10ตัวแล้วมั้งเนี่ยทำเนี่ยไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยไอตัวแมยูเนี่ยมันแรงนะครับตัวแมยูเนี่ยมันแรงอย่าพึ่งตีไม่โดนว่ะเฮ้ย ตีไม่โดนนี่ไง 20,000 ไม่ล่วง นี่ไงนี่ไงนี่ไงแมยูล่วงไปดิเท่าไหร่วะหน้า damage เหมือนเป็นแสนหรือเท่าไหร่วะมองไม่ทันนะครับอ่ะช่างมันนี่ใส่กันดิ 30,000 ล่วงครับเรียงคิวกันเข้ามาฮะโอ้ล่วงไปก่อนครับไม่เป็นไรครับ แหมประสบการณ์ติดลบเลยนะอ่ะข้างหมดแล้วเราไปเร่งข้างก่อนนะเราไปเร่งแดงแป๊บหนึ่งนะครับ โนโฮต้องแดงนะถ้าแดงนี่เล่นได้นะเพราะเขาหลายตัวนินเนินเยอะนะครับต้องแดงไว้ก่อนแดงแล้วค่อยบวกนะครับแดงแล้วค่อยบวกนะครับแป๊บเดียวแหละแดงนะมาเร่งกับมอนเวล151 150 ดูกันไปแบบยาวๆเลยนะครับส่วนตัวแล้วผมไม่ค่อยได้มาหรอกนะ พอดีพี่ๆเขาชวนนะครับก็เลยมาลองเล่นดูแล้วกันก็หนุกมันเดือดมากนะเดือดกว่าในลานอีก นะครับโอ้โหแดงเถือกเขาตีบอสอ่ะเดี๋ยวมาดิผม 34,000 ล่วงครับไม่ยอมหรอก 30,000 ล่วงเป็นละนาวครับตายเกลื่อนครับไปฮะ เกิดมาเราก็ตีดิล่วงไปดิล่วงไปดิ ตีไม่ได้ตีไม่ได้ตีไม่ได้ 20,000 ครับล่วงครับแมยูเหรอล่วงไปแล้วนี่ไงนี่ไง เอาดิครับก็มาดิ ก็มาดิครับโอ้โหโคตรเดือดเอาว่ะนะครับ เฮ้ยสีฟ้าไปไหนหมดวะทำไมผมมีอยู่คนเดียวอ๋ออยู่กับพี่ อยู่กับตาจรไม่เป็นไรลุยดิ 50,000 ล่วงครับตาจรพิษผมก็ใส่อ่ะ นี่ไง 29,000 40,000 ล่วงครับปานออกครับรัวๆครับ โหโดนโนโฮว่ะโนโฮไปเล่นข้างมาแน่เลยเดี๋ยวเก็บตัวโนโฮก่อนมันเล่นเพื่อนเราด้วยมันเล่นเพื่อนเราด้วย 32,000 ล่วงครับ มานอนเกลื่อนครับนอนเกลื่อนนี่ไงนินหลบอย่าเพิ่งหลบได้ไหม นินโดนล็อกไปแล้วไม่เป็นไรนะครับเราก็เล่นตัวที่ยังไม่โดนก่อนเอา มา แม่ยูจินเหรอ 19,000 ล่วงครับนี่ไง โดนล็อกบ้างแล้ว 20,000 ล่วงครับไปฮะ ไปไหนไปไหนแม่ยูไปไหน แม่ยูไปไหนเอาเล่นตรงเนี้ยโอ้โหโดนนินว่ะ นินหลายตัวเหมือนกันนะเนี่ยเอาดิมาดิสู้ครับ สู้ครับคนน้อยไม่เกี่ยวกับจำนวนคนครับชั่วโมงนี้ความมันมาก่อน 21,000 ล่วงครับ ผมก็ล่วงเหมือนกันครับ แลกกันไปครับตายเกินกาดครับมาฮะ ใส่กันแหลกเอาว่ะ 23,000 ล่วงครับนี่ไง 31,000 ล่วงครับมาดิ เดี๋ยวเล่นแม่ขึ้นไปตามแม่ผมแล้วขึ้นไปตามแม่ เขาต้องเอาแม่ก่อนเพราะแม่มันแรงมากนะ นี่ไงมาครับ ลุยโหโดนล็อกเดี๋ยวมั้งเนี่ย ยังไม่ล่วงว่ะยังไม่ล่วงยังไม่ล่วงว่ะเอาดิก็ใส่มาดีครับก็ใส่มาอย่าให้ผมได้กดบ้างแล้วกัน อย่าให้ผมได้กดบ้างแล้วกันอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งกดไม่ติดเป็นไรวะ skill ไม่ได้ skill ไม่ได้ซะเลย skill ไม่ได้อ่ะโคตรแย่เลยกดไม่ได้นี่ไง โหพอจะกดได้ก็ตายแตกไปแล้วไม่เป็นไรครับเอาใหม่ฮะนี่ไงมาครับฟื้นแล้วผมฟื้นแล้วมาดิมาดิครับก็มาดิ ก็มาดิครับ 42,000 ล่วงครับมาฮะ ตีบอสก่อนเนี่ยตีบอสถอยก่อนถอยก่อนโดนใบวิชาโดนใบวิชาโดนใบวิชาอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่ง โอ้โหคราวนี้โดนทั้งเถาวัลย์ทั้งใบเลยวะเฮ้ย เอาดิก็ตีมาดิก็ตีมาดิครับก็ตีมาดิเอาละอ้าวสัตว์วิ่งมาล่วงเลยไม่เป็นไรครับเอาใหม่นะครับ นี่ไง 18,000ไม่ล่วงขออีกปานเดียวลูกพ่อเรียบร้อยครับ 36,000 ล่วงครับ 17,000 ล่วงครับโดนบอส 20,000 ล่วงทุกตัวเหมือนกันว่ะไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร โอเคนะครับเราก็ไปเร่งแดงก่อนไปเอา buff นูก่อนนะครับลืมว่านู buff นูหมดนะครับเดี๋ยวเอานู buff ก่อน เดือดจัดเลยนะผมบอกเลย ว่าโคตรมันนะครับอ่ะบัฟนูแล้วเราไปเร่งแดงต่อนะครับ อ่ะผมลืมผมกดยันพ้นก่อนอ่ะบัฟมงบัฟใหม่ก่อนเหมือนผมกดยาแบบขาดเกินๆนะเพราะว่าเหมือนรีบมาด้วยนะ ไวช็อคเหลือปะเหลือไวช็อคเหลือ21นาทีพออยู่นะครับเพราะอีกแป๊บนึงมันก็จะ3 ทุ่มแล้ว3 ทุ่มเราก็จะไปวอสงครามนะครับ ข้างแล้วนะครับกดยาเลือดก่อนเลือดชาย โอเคไปครับลุยครับ มาอยู่ไหนโอ้โหแดงว่ะเฮ้ย10 กว่าตัวได้แล้วว่ะมาดิก็มาดิ น่าจะเยอะแล้วว่ะไม่สนครับผมก็ตีไม่สนครับโอ้โหโดนบอสว่ะนี่โดนบอสนะ30,000เนี่ยนะครับโอ้โหมาบานเลยว่ะเฮ้ยถอยก่อนเว้ยถอยก่อนตั้งหลักก่อนเว้ยมาดิ ตั้งหลักก่อนเอานี่ไง 17,000ไม่ล่วงถอย เราตีไกลเราตีไกล 14,000ล่วงดิล่วงไปดินี่ไง 16,000ไม่ล่วง อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้โหโดนใบว่ะเฮ้ยโดนล็อกขาว่ะไม่เป็นไร นะครับจิ้มมาจิ้มมาผมข้างตีไม่เข้าหรอกไม่เหลือดิผมว่า นินมันตีทะลุอยู่แล้วถ้าตีจริงๆอ่ะ ยังไม่แตกยังไม่แตกแตกแล้วครับไม่เป็นไรครับ อ่ะเดี๋ยวผมเอาไอ้นี่ก่อนหมอ บัฟใหม่ สักครู่นะครับ เราจะเอาหมอยืนเมืองนะ เดือดว่ะโคตรมันเลยมันกว่าสงครามอีกนะครับดูกันไปแบบยาวๆเลย จนวอรอบ3 ทุ่มอ่ะ เหลือประมาณ10 นาทีได้อยู่นะ กว่าจะวอ เขามาตีบอสเราก็ไม่เขาตีนี่ไง 45,000 ล่วงไปครับตามใคร ตามใครตามใครมานี่ ตามใครมานี่มานี่ มานี่มานี่มานี่ล็อกไม่โดนล็อกไม่ได้กูตีไม่ได้ นี่ไง 19,000 ล่วงไหมครับล้มทั้งยืนครับล้มทั้งยืนนินตัวเนี้ยไม่เข้าไม่ตายว่ะ โหโดนโนว่ะโดนโนหลอยว่ะเอาไงดีวะโนหลอยอย่างนี้โนหลอยอย่างนี้ก็เอาดิมาอยู่คนเดียวก็เอา 29,000 ล่วงครับ โดนใบว่ะโดนใบว่ะโดนใบว่ะไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะครับโดนใบเขาก็โดนล็อกขาอยู่เหมือนกันนะครับ โอ้โดนโนหลอยว่ะมาดิมาโนขอคืนมั้งเหอะ 22,000 ล่วงครับนินหลบ นี่ไงนี่ไง 20,000 ล่วงครับนี่ไงล่วงไปอีกหนึ่งตัวครับนินตัวเนี้ยมันหลบไม่เป็นไรเราก็เอาตัวอื่น 29,000 ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา 21,000 ล่วงครับลุกขึ้นมา 17,000 ล่วงครับโอ้โหนินมาแม่งเอาเลยว่ะเอาว่ะเอาว่ะมาดีมาดีก็โคตรเดือดนะครับบอกเลยว่าโคตรเอานะครับนี่ไง 24,000 ล่วงครับนินเหรออย่าให้โดนนะ 25,000 ล่วงครับโอ้โหไม่เป็นไรครับเราลุยแหลกครับไม่สนครับไปไหน ไปไหนไปไหนอย่าพึ่งอย่าพึ่ง <coughs> อ่ะอยู่ล่างกันครับเขากำลังไล่ตีบอสกัน เราก็ไม่ให้ตีครับเราบอกแล้วว่าวันนี้จะไม่ได้ตีครับจนวอนะครับ ผมไม่ได้ตีคุณก็ห้ามตีอ่ะเอาดิมาดินะครับ โดนใบโดนทุกอย่างครับล่วงไปแล้วครับไม่เป็นไรครับ อ่ะโอเคเราก็ ดูกันไปแบบยาวๆเลยนะครับใครไม่เคยเห็นบรรยากาศนะครับล่าบอส07ก็อย่างนี้แหละแย่งกันตีครับ อย่าพึ่ง 25,000 ติดครับบอกแล้วไง 17,000 ปาปายาก้าไม่ล่วง นินขออีกรอบนึงนินผมล่วงนะครับโดนนินไปจิ้มไปทีเดียวครับ อ่ะเก๊กหมดครับเดี๋ยวผมเอาเก๊กก่อน เดี๋ยวขาดกันเกินนะเดี๋ยวรีเก๊กแป๊บนึงนะครับอ่ะโอเคเก๊กครบคราวนี้แล้วก็ลุยยาวแล้วไม่น่ามีอะไรละเพราะนูก็บัฟแล้วนะครับ เดี๋ยวพอเก๊กเสร็จเราเร่งแดงรอบนึงก็ลุยยาวเลยนะครับ ขอแบบเดือดๆเลยนะ แต่ก็เดือดจริงนะครับเดือดมากเดือดมากอ่ะโอเคเร่งแดงก่อนนะครับเก๊กละทุกอย่างครบนะครับตอนนี้เหลือแค่เร่งแดงบัฟใหม่อ่ะ ไม่น่าเหลือกดอะไรแล้วนะครับ โอเค ขอแบบเดือดๆเลยนะวันนี้ โอเคครับลุยครับแดงพอดี ไปครับมา ใหม่มาใหม่มาใหม่มาใหม่เดี๋ยวถอยก่อนถอยตั้งหลักก่อน เขาเรียกว่าถอยตั้งหลักเขาเรียกว่าดูเชิง ดูเชิงครับดูเชิง ดูเชิงครับมาดิ มาดิมาดิ เดี๋ยวตัวนู้นตัวนู้นตัวนู้นดีกว่านี่แก๊งใหญ่แก๊งใหญ่ตีไม่ได้ตีไม่ได้กูโดนอะไรวะ นี่ไง 29,000 ล่วงครับมาเลี้ยงคิวเข้ามา เลี้ยงคิวเข้ามานินก็นินเหรอนินล่วงไปแล้วโดนอะไรไม่รู้นี่ไงนี่ไงนินเหรอนินเหรอล่วงไปแล้วครับผมก็ล่วงเหมือนกันครับมาครับ ขอแบบเดือดๆนี่แม่หลอยฟรีแม่หลอยเอ้านี่เล่นข้างอยู่ครับปาปายาก้าปาปายาก้าโดนใบอยู่ผมโดนใบวิชาอยู่ตีไม่ได้นะครับโอ้โหตามกันมาเป็นเบือเลยว่ะ ตามกันมาเป็นเบือเลยว่ะธรรมะไปไหนหมดวะเนี่ยมาครับมาครับไม่เป็นไรครับแค่ไหนแค่นั้น 27,000 ล่วงครับ แค่ไหนแค่นั้นครับเอาที่มีครับเอาที่มีโนโฮตัวนู้นมันหลอยเราหลายรอบแล้วนะ ก็ดูกันไปแบบยาวๆเลยนะครับ เขากำลังตีบอสอ่ะโอเคเกิดเลยครับไป เขากำลังตีบอสเหรอเราไม่ให้ตีก็บอกแล้วว่าไม่ให้ตี ให้ตีเรานี่ไม่ให้ตีบอสนี่โนโฮตัวนี้แหละ โนโฮผมล่วงว่ะปานเขามาก่อนนะครับไม่เป็นไรครับ น่าจะแดงด้วยนะนี่ไง 79,000 ล่วงครับล่วงไปแล้วแมยูจิน นะครับไปครับมาครับนี่ไง 24,000 ขอคืนบ้างครับแม่ 69,000 ล่วงครับบอกแล้วไงว่าอย่าหลอยโอ้ 40,000 แลกกันไปครับแตกครับผมก็แตกเหมือนกัน นี่ไงไปไหนโนโฮขึ้นไปข้างบนละเหมือนบอสขึ้นไปข้างบน โดนใบวิชาโดนใบวิชา 43,000 ล่วงครับไปไกล้าไปครับยืนนิ่งก็ 79,000 ครับมาบอสอยู่บนเราก็ตามขึ้นบนครับบอกแล้วครับว่าไม่ให้ตี 52,000 ขอคืนหน่อยครับนี่ไงดาบเหรอดาบหรือกันกวางวะ 15,000 ล่วงครับ ผมเล่นยาป่าไม่ค่อยเป็นนะตรงเลยเนี่ยแม่เหรอ 19,000 ล่วงครับนี่ไง 27,000 ล่วงครับไปไหนไปไหนมานี่มานี่มานี่ 27,000 ล่วงครับมาเรียงกันมา 80,000 ล่วงครับมาครับ 50,000 ล่วงครับมาเรียงกันมาเรียงกันมา 27,000 ล่วงครับ 83,000 ล่วงครับมาเรียงกันเข้ามาครับบอกแล้ว 70,000 ล่วงครับมาดิก็มาก็มาดิครับก็มาดิก็มาดิครับ 28,000 ล่วงครับโอ้โหเราก็ล่วงครับเอาว่ะเอาว่ะโคตรมันครับ อย่างเดือดครับ 19,000 ล่วงครับมาฮะตัวเดียวก็สู้ครับตัวเดียวก็สู้ครับมาดินี่ไง 25,000 ล่วงครับ 20,000 ไม่ล่วงครับเอามาผมล่วงไปแล้วฮะไม่เป็นไรครับ บอกเลยครับไม่ให้ตีคือไม่ให้ตีครับเราก็ตีเองครับนี่เขาก็ต้องมาตีเราเพราะเราตีบอสนี่ไงนินอย่าหลบนะเอาตัวนู้นก่อนละกันแมยู 28,000 ล่วงไปแล้วครับเราต้องเอาตัวทำ damage ก่อนนะครับอ่ะเราไม่ตีเขาก็ตีเราไม่ได้นะครับแต่เขาใบเราแล้วล็อกขาไปแล้วอ่ะเถาวันเถาวัน โอเคนะครับขอแบบเดือดๆเลยนะ นี่ไงนี่ครับล่วงครับตัวอื่นล่วงไปแล้วครับ 25,000 ครับอ่ะนินนิน นินนิน เดี๋ยวแมยู 19,000 ล่วงครับมาครับนี่ไง 43,000 ล่วงครับ บอกแล้วครับอย่าให้เดือดอย่าให้เดือดนี่ไงไม่ล่วงโอ้ตัวอื่นล่วงแทนไม่เป็นไรครับปานออกนี่ไง 21,000 ล่วงครับ 30,000 ล่วงครับโนโฮก็โนโฮมาดิวัดกันหน่อยโอ้โหโดนใบว่ะเฮ้ย มาครับนี่ไง 25,000 ครับล่วงครับมาโนโฮตัวนี้แหละเขาข้างแน่เลยเขาข้างแน่เลย <coughs> โดนนินครับโดนนินไม่เป็นไรครับ นี่ไง 25,000 ครับมาฮะ ล่วงไปแล้วครับล่วงไปอีกดี 28,000 ครับนี่ไง 17,000 ครับโนโฮตัวเนี้ย นี่ไงไม่ล่วงไม่ล่วงไม่ล่วงเหรอ 39,000 ต้องล่วงแล้วล่ะเอาเฮ้ยเล่นอะไรเล่นอะไร 28,000 จะเล่นแม่ผมเหรอ จะเล่นแม่ผมไม่ได้นะนี่ไง 48,000 ผมล่วงเองครับ เอาเรื่องว่ะมาดิมาดิ มานี่ดิมา มาดิครับ 37,000 แม่โนโฮล่วงไปแล้วครับโอ้โหหมื่นหนึ่งผมก็ล่วงเหมือนกันนะ น่าจะติดพิษด้วยอ่ะ 19,000 40,000 ล่วงไปดิแดงเถือกเลยว่ะเฮ้ย มาครับนัวกันแหลกตอนนี้ 40,000 ล่วงครับไม่สนครับนี่ไง 33,000 ล่วงครับ มาฮะมาขอว่าโนโฮหลอยฟรีว่ะเอาไงวะโนโฮหลอยฟรีว่ะอย่าให้ปังผมมานะ ล่วงครับโดนนินโดนนินไม่เป็นไรครับ ไม่สนครับเราสู้ครับ เราสู้ครับเราสู้ครับเราโอ้โหมอนเยอะว่ะมองไม่เห็นแล้วมอนเยอะเดี๋ยวออกก่อนมอนเยอะมอนเยอะนะครับสัตว์ยังไม่ทันออกเลยล่วงก่อนนะครับ มอนเยอะเรามองไม่เห็นตัวเขาอะ ไงโนโฮโนโฮอยู่นี่โนโฮอยู่นี่แต่เราไปตีตัวไหนวะนี่ไงเป็นมอนบานเลยวะเฮ้ย มอนบานเลยวะเอาเหอะใส่ให้แรงครับนี่เจอโนโฮแล้วเจอโนโฮแล้วล่วงไปดิ 24,000 ครับ ผมไม่ล่วงครับโดน damage นี่หลอยฟรีนี่หว่าเนี่ยหลอยฟรี ล่วงไปแล้วโดนนินครับ นี่ไง 17,000 ล่วงครับมาดิ โดนล็อกโอ้โหล่วงหมดครับมานี่ไง 33,000 ล่วงครับ ปานอย่าบอกแล้วอย่าให้ปานออกนะครับโนโฮเนี่ยอย่าใครบอกว่าโนโฮเล่นไม่มันโคตรมันนะผมบอกให้ ถึงอาจจะไม่จัดจ้านเท่าพวกนินแต่ผมว่าความมันไม่ผมว่ามันกว่าเยอะ มาครับลุยต่อครับนี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นี่ไง 29,000 ล่วงครับเราต้องเอาตัวแม่ก่อนยิงแรงอ่ะ <coughs> ตัวทำ damage เขาไปยืนหลังแล้วเห็นป่ะอ่ะล่วงไปแล้วครับโดนเราก็อ้าวนี่ 37,000 ล่วงครับโนโฮ ล่วงไปดีล่วงไปดีผมก็ล่วงเหมือนกันว่ะโดน ulti มั้ง โดนอ้าว แม่บอกไม่สนแล้ว 57,000 ล่วงครับแม่บอกเอาแต่มอนอย่างเดียวแล้วนะครับ มาครับมาครับตีเราก็ตีบ้างเราก็ตีบ้างตีมอนบ้างนะครับใกล้วอแล้วเขายังตีไม่ตายครับเดี๋ยวเราก็ไปวอเลยนะครับ บอกนะครับสายปั่นป่วนสายปั่นป่วนบอกแล้วอย่าให้ได้เล่นนะครับอย่าให้ได้เล่นเดือดจัดนะโคตรมันเลยวันนี้นะครับ มาครับลุยกันแบบยาวๆครับ โดนใบวิชาแล้วครับโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วกูโดนแล้วกูโดนแล้ว 50,000 ล่วงหมดครับ 35,000 40,000 ล่วงให้หมดครับเกิดกันมาขึ้นเกิดลุกขึ้นมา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  23,000 ไม่ล่วงว่ะเลือดเท่าไหร่วะ ถอยก่อนถอยก่อน 21,000 35,000 ล่วงครับเราต้องถอยตีธรรมดา เดี๋ยวนี่ไง 20,000 ล่วงครับเราต้องยืนโซนหลังครับเพราะเราตีไกลได้โนโฮอ่ะมันไม่ได้ตีถึงตัวนะไม่ใช่เหมือนนินครับเนี่ยเห็นบ้านเราตียืนไกลได้นะครับไม่เป็นไรติดพิษด้วยเมื่อกี้อ่ะลุยครับต่อครับ เขาก็จะตีให้ได้นะครับบอสไม่เป็นไรครับเพราะว่ามันสุ่ม ลุ้นสุ่มประดับอะครับมันก็เลยหน้าตี 20,000 ล่วงไปแล้วครับไปไหนไปไหนนี่แม่เหรอแม่เหรอล่วงครับ 28,000 ครับมาครับ ดาบหรือตัวอะไรวะฮันกงฮันกวางอะไรสักอย่างนะครับ อ่ะโอเคแม่งอ่ะวอ3 ทุ่มแล้วนะครับบอสก็ยังไม่ตายนะ มาครับมาอีกสักหน่อยอีกสักหน่อยนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปวอแล้ว โคตรมันเลยนะวันนี้มาครับสู้ดิ 23,000 ล่วงครับมาฮะ โดนใบอย่างนี้อย่าให้โดนอย่าให้โดนอย่าให้โดนนะโอ้โหผมโดนโนโฮอ่ะ โนโฮอยู่หลังว่ะเดี๋ยว ไปไหนไปไหนเดี๋ยวเอาแม่ก่อนล่วงให้หมด 40,000 โนโฮก็ไปด้วยครับนินไปไหนวะนินไปไหนนินไปไหนนินอย่าเพิ่งนินไปไหนอ้าวโหแม่นี่แม่ไปนวลไปไหนไม่ให้ตีหรอกนะครับไม่ให้ตีหรอกนะครับผมตีเองนะครับเดี๋ยวเราไปวอแล้วก็ปล่อยเขาน่าจะปล่อยเขาตีแล้วล่ะนะครับเราไปวอรอบ3 ทุ่มกันดีกว่า ก็วันนี้ก็พามาดูบรรยากาศนะครับ ตีบอสนะครับอาจจะไม่ได้เรียกตีบอสเพราะว่าแย่งกันตีอยู่ก็ใส่กันแหละยังไม่ตาย 30,000 ล่วงครับไปดิ โหล่วงแล้วครับปานออกครับ แม่เอาแม่อีกสักหน่อยเอาแม่อีกสักหน่อยยังไม่ไปหรอกวออีกแป๊บนึงขออีกหน่อย 26,000 ล่วงครับขออีกหน่อยครับใครไม่รู้อะสู้แหลกครับมาดิ นี่ไงนี่ไงหลบนินหลบนินหลบถอยก่อนถอยก่อน อ่ะโอเคเราไปต้องไปวอแล้วนะครับ ก็วันนี้พามาดูบรรยากาศนะครับ โอเค ปล่อยแล้วให้เขาตีไปนะครับ เราพามาดูบรรยากาศนะครับ ก็แย่งบอสนะ คือแย่งกันตีบอส 07 นะครับ ก็ต้องนัวกันอย่างนี้นะ ต่างฝ่ายต่างแย่งนะครับ วันนี้ก็จะมาพามาดูบรรยากาศประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว วันหน้าเนี่ย ถ้ามีอะไรแบบสนุกสนานก็เดี๋ยวพยายามมาทำคลิปให้ดูอ่ะนี่ครับเรากดดี 5,000 เราเหลือ 1,600 ก็จะได้ดีเพิ่มนะ เราได้ดีไปประมาณ 3,400 นะครับ ความดีโอเคได้อยู่นะครับ เดี๋ยวนี้ก็เดี๋ยวลาไปแค่นี้แล้วกัน เดี๋ยวผมไปวอลรอบ 3 ทุ่มก่อนแล้วกันนะครับ โอเคครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ ถ้าชื่นชอบฝากกด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Now I'm not the one confused. Call the shots and they produce. I ain't lost, I'm finally loose. Pick a new silver excuse. I need the views to boost me to a new.